สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าคลิปความหวานก็ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆสำหรับทริปล่องเรือยอชต์ของคู่รักป้ายแดงอย่างแน็กชาลีและกามิน หลังประกาศเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการ ล่าสุดวันนี้กามินก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับให้หายคิดถึงกันอีกแล้ว พร้อมโชว์ลูกเจี๊ยบที่เอามาเที่ยวด้วย ชื่อน้องไก่ทอด แถมดูแลเป็นอย่างดี แถมยังอวดชุดให้แฟนคลับได้ดูอีกด้วย บอกว่าสวยมากๆ และก็มีบางช่วง กามินบอกว่า ชาลี I want mama พร้อมกับเต้นกระดกก้นอย่างน่ารัก ทำเอาแฟนคลับอดแซวไม่ได้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าที่แปลว่ามาม่าจริงๆใช่ไหม มาม่าความหมายของเกาหลีว่าไงนะ คืออะไรอ่ะ มาม่าแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดดีได้ไหมอ่ะ และก็มีช่วงที่กามินพาเดินออกไปดูข้างนอกห้องพัก โดยมีทีมงานและครอบครัวชาลี พร้อมหน้าพร้อมตา ดูแล้วอบอุ่นมากๆ พร้อมกับพาเดินไปดูชายหาด กามินบอกว่า ดีใจ สวยจริงๆ และบรรยากาศรอบๆ ก็ดีมาก อากาศไม่ร้อน ท้องฟ้าเหมือนจะครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก กามินพาเดินดูสักพัก ก็ได้ยินเหมือนเสียงป้าแตงถามว่า กามินกินทุเรียนไหม กามินทำท่าดีใจ บอกว่า I want ทุเรียน ทำท่าตื่นเต้น เห็นได้ชัดเจนว่าครอบครัวชาลีรักและเอ็นดูกามินมากๆ รวมทั้งหลานๆของชาลีก็ดูจะชอบกามินเอามากๆด้วย โดยเฉพาะน้องมูมูก็มีคนถามกามินว่าชาลีไปไหน
และ
กามินบอกว่าชาลีนอนหลับอยู่ และกามินก็พาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ พร้อมกับถ่ายรูป ถ่ายคลิปกับครอบครัวและทีมงานของชาลีด้วย กามินน่ารักมากๆ เข้าได้กับทุกคน และกามินก็เดินเข้าไปในห้อง ไปหาชาลีที่ห้องพัก พร้อมกับบอกว่า ชาลี why don't sleep ทำไมคุณไม่นอน และกามินก็ชี้ให้แฟนคลับดูที่ปากด้วยว่า ปากแตก เพราะไปเล่นบานาน่าโบ๊ทมา และชาลีเองก็ปากแตกเหมือนกัน สักพัก กามินก็ร้องจะกินทุเรียน ชาลีบอกว่าไม่มี แต่กามินบอกว่ามี แล้วชาลีก็พากามินเดินออกไปข้างนอก พาไปกินทุเรียน และกามินก็ได้กินทุเรียนสมใจ แถมยังบอกว่าอร่อยอร่อย แล้วก็กินใหญ่เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ดูจากหน้าตากามินแล้ว ก็ดูเหมือนจะมีความสุขมากๆ และจะเห็นได้ว่ากามินเข้ากับทุกคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี และเรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้จะได้เห็นนายหญิงกามินใส่ชุดบิกินี่หรือเปล่า แล้วจะมีคนหวงหรือเปล่านะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ